รายชื่อของสมาชิกช่องครับที่สมัครสมาชิกทุกคนจะได้มีชื่อขึ้นในคลิปแบบนี้ ถือว่าทุกคนครับมีส่วนสำคัญในการทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดของช่องเลยนะ
อยากไอดีเทพไม่ต้องกลัวใคร เติมเงินกับขั้นเทพ เติมราคาถูกกว่าท้องตลาดแถมเติมปุ๊บเงินเข้าทันที
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Super Star Geeky กับเกม One Punch Man The Strongest ในวันที่ 3 ครับเซิร์ฟเวอร์630 ครับ วันที่ 3 นี้ต้องบอกว่าความเกลือมันต้องจบแค่วันนี้แล้วล่ะ มันจะเกลือ 2 วัน 3 วันอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ครับ วันนี้เราน่าจะมีตั๋วแดงอยู่เพราะว่าวันแรกๆเนี่ยตั๋วแดงเขามีแจกเยอะ 19เนี่ยมันไม่เยอะเท่าไหร่นะ 16 ใบ ไม่ใช่19ด้วยซ้ำเฮ้ยทำไมมันน้อยจังวะ วันที่ 3 นี่ตั๋วแดงไม่ค่อยมีหรอ มีแค่นี้เอง เดี๋ยวเราหาเพิ่มนะครับ ดูกิจกรรมนี้ละกันผ่านหมวดเนื้อเรื่อง อ่ะ มีหมวดเนื้อเรื่องนี้ฮะ เดี๋ยวผ่านเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วแดงเพิ่มเติม คลั่งพินาศกระโดดเปิดใส่เข้าที่หน้าไซตามะบอกว่า ขอบัตรเดียวบาทโซบวันนี้มาแค่ลดราคา ตั๋วแดง1อันโอเค รวมทั้งหมดตอนนี้มี 17 ตั๋วแดงขาดอีก 3 ได้ตั๋วแดง1อัน แล้วก็ไปต่อกันด่านของไซตามะต้องสู้ถึงด่านเนี้ย ใช้ฮาคิสังเกตฮาคิสังเกตฮาคิสังเกต ถ้าเล่นมือถือมันเล่นง่ายกว่านี้นะ โอ้โหตีไม่โดนเลยกู ตกเฮ้ย ตีไม่โดน ได้ป่าวะ ผ่านไหม อุ้ยทดสอบผ่านอุ้ยนึกว่าจะไม่ผ่านกดโคตรยาก เวลาใช้เมาส์เลื่อนยากมาก อันนี้ปล่อยหมัดเล่นไง เล่นง่ายไหม โบมเข้าไป930ใครให้มากกว่านี้ไหมครับ พี่ได้930อ่ะ ห้ามโกงนะ ใครได้มากกว่าพี่ไหม รับ1ตั๋วแดง แล้วไปต่อที่กิจกรรมของแทงท็อปไทเกอร์แดงอีก1ใบ ครบ20ใบพอดีครับ วันนี้ได้เปิด2โรตึงๆ SSR คงจะออกครับ มาอัปเดตตารางพลังกันก่อน วันนี้เราอยู่ในอันดับที่55ของซาบาพลังรบอยู่ที่ 110,000 นะ ก็ไอ้แย้วตามพวก top เซิร์ฟเวอร์เนี่ยครึ่งหนึ่งอีกแล้วครับ ที่1นี่สายลมตึงจัด 270,000 ไปแล้วอ่ะ โอ้โห มีเกรวินใจเกเรเพิ่มเข้ามา พี่จะตึงไปไหนเนี่ย อย่างโหด4ดาวไปแล้ว โอ้ย นี่เดี๋ยวนะ สายลมหรือลีโอครับ สภาพจัดหนักขนาดนี้จะสู้ยังไงเนี่ย หัวจะปวดอ่อนเพลียจะพูดอะเลเวลของเราวันนี้เลเวล40 แล้วก็ลงของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลยทำให้พลังพี่ขึ้นมาอันดับ 15 ครับ มีของม่วงในตัวมาเยอะแยะมากมาย จากตอนแรกเราไม่แค่เสื้อสีม่วงใช่ไหมนี่เพิ่มมาละกางเกงกับหมวกนะฮะ ส่วนตัวอื่น ใส่ของฟ้านะครับ ลงไปทั้งหมด 800 กระป๋องได้ของมาแค่นี้ถือว่าโอเคไหม แล้วก็เกลือไปแค่อันเดียวครับ ป้องกันความเร็ว ป้องกันความเร็วความจริงใส่ได้นะ ถ้าเกิดเราจะเร่งของฟุบุกิให้ได้ออกไวอะแต่ตอนนี้มันไม่มีใครไวกว่าเรา เราเลยใส่ของแบบประมาณนี้ได้นะครับ ทีมแบกเนี่ยก็ยังคงเป็นฟุบุกิ แต่ใส่เข้ามาครับพิกก๊อตที่สุ่มได้เมื่อวานนี้เอามาใส่ยืนประดับในทีมเผื่อจะมีประโยชน์บ้างในการอมนะฮะ อมฝ่ายตรงข้าม มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ตั๋วแดงว่าเราจะได้อะไรซึ่งกิจกรรมตั๋วแดงตอนนี้เราเปิดไป110ใบละ110ใบได้ SR 1ตัวนั่นก็คือพิกก๊อต ครั้งนี้มันจะได้อะไรวะมาลุยกันเลยครับมาลองเปิดกันก็เปิดตั๋วแดงเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวเผื่อมีเวลาจะไปเปิดตั๋วม่วงด้วย ตั๋วแดงเป็นตู้ธรรมดาขอ กระบองเหล็ก กระบองเหล็กแล้วกันดีที่สุดละแล้วก็โกงแค่เสื้อก็ได้ฮะจัดมาที่แบบเบิ่มๆคือลือประกายแสงสีทองจนออกเถอะใบที่120ของตั๋วแดงออกมาเป็นสีทองอลังจางมาแล้วได้ลุ้นได้เสียที่ขอตัวแบกทีมหน่อยน้องชายออกมาเลยนะกะหวานฉันไม่สนใจแกหรอกนะตัวที่ได้นั่นก็คือพวกเราสามารถเริ่มการสังหารเดี๋ยวนะ โอ้ยตัวที่สอง โอ้ยไม่ได้ตัวใหม่ตัวซ้ำเดิมเลยเนี่ย เหลือจะเชื่อตัวมีเป็นร้อย ตัวมีเป็นร้อยล้านตัวทำไมได้ด้วง2ตัวล่ะไอ้โลแรกอะที่มันการันตีได้ SR ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับG4 มีโจเซ่มีด้วงเราได้ด้วงไปแล้วนี่ยังได้อีกตัวอีก เฮ้ยทำไมมันเกลือขนาดนี้วะเซิร์ฟเวอร์เนี้ย อีก10ใบตัวแดงเมื่อกี้ลงดันตั้งนานกว่าจะได้มาจัดไปที่แบบเบิ่มคือลือมาเหอะ ขอเถอะนี่ดี ทีมเติมขนาดนี้แล้วครับจัดมาม่วงจ๋า GM หัวจะปวดกับ GM จริงวะ โอ้โหบีดคิง สภาพจัด เกลือจังวะ ไม่ไหวแล้วตั๋วม่วง30ใบขอจัดวะน้องไม่ไหวละ มาลุ้นกันไปเลยว่ามันจะอยู่หรือจะไปวะเนี่ย บ้าไปแล้วอยู่ไหนนี่ ตั๋วม่วงเพิ่ม rate เอาจริงเพิ่ม rate ยังไม่รู้เลยเอาอะไรอะกระบองเหรอ เพราะว่า support เราเป็นกระบองไง มันคุ้มเปล่าวะ เพิ่ม rate ตัวกระบองก็ลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเอา support มาเป็นทำ UR ไงจัดมาดิแบบเบิ่มๆคือเลย มาน้องชาย30ใบของตั๋วม่วงไปเลยครับถ้าเป็นคนอื่นนะฮะถ้าไม่อยากเล่นกระบองใน support เนี่ยสามารถเอาลูกแก้วโคเคสึได้ดีเหมือนกันนะฮะจัดมา10ใบไปเลยสำหรับตั๋วม่วง ขอดีๆหน่อยขอดวงดีๆจงสถิตอยู่กับราชาไซตามะบอกว่าต่ออยู่กับบาทครับมันเกลือมาเยอะแล้วมันต้องออกแล้วไหมม่วงอีกแล้ว ม่วงแฝดด้วย เนกามูชิ2ตัวบีสคิง หอกหน่อไม้ ใบที่20ของตั๋วม่วงออกเหอะ เห็นแก่พระผู้เป็นเจ้า นี่ฉันใช้ดวงทั้งหมดในชีวิตไปแล้วเหรอเนี่ยไปเที่ยวทะเลมาเอาความเกลือกลับมาด้วยไซตามะกระโดดต่อยอุกาบาดังโบเมื่อเป็นประกายแสงสีม่วงตามคาดกูจะรู้ว่าโมโหวะ อะไรกับเกมนี้วะเนี่ยไอหนวดปลาหมึก โอ้โหแต่ละตัว10ใบสุดท้าย ของตั๋ว ม่วงน้อง มันจะไม่ได้ SSR เลยจริงเหรอ กระบองเหล็กร่างแรกมาเถอะกระบองเหล็กออกมาเถอะมีกระตุกจิตกระชากใจแบบนี้ออกแล้วไหมประกายแสงสีทองอลางชางโอ้ย โอ้ ปวดตับเลย โอ้โหแม่ง หมดวาจาจะพูดไม่มีอะไรเลยนะ SSR ได้ตัวนี้นะ30ม่วงไม่มีทองออกสักอันเลยนะ ชีวิต20แดง30ม่วงตัวไก่แจ้มีที่เติมเงินมาตัวเดียวที่เหลือนี่ไก่หมด โอ้โห GM เล่นหนักอยู่นะเนี่ย GM เอาตายเลยอะ แล้วเปิดนี้อีกเนี่ยเปิดของทองวันนี้ด้วยเนี่ยว่าจะเป็นอะไร หมุนให้ครบก่อนครับหมุนแบบไม่ต้องดูโฆษณา หมุนแบบสาย VIP ขนาด VIP ยังเกลือขนาดนี้สายฟรีจะเหลืออะไร เนี่ย VIP ยังหมุนเยอะไม่ตกของทองสักที มาแล้วเหลือรออีก4 นาที ระหว่างรอที่จะเปิดของทองครับเดี๋ยวเราต้องมาซื้อตัวดำให้หมดด้วยนะน้องชาย โอ้พี่จะเป็นลมว่ะนี่มันอะไรวะเนี่ยมันความเกลือระดับ UR ชัดเลยมีแพ็คนี้ แพ็คตัวดำ79 บาทถ้าเติมขั้นเทพก็ใช้แค่50กว่าบาทเท่านั้น มาลุ้นกันครับว่าจะออกอะไรพี่ขอ12ตั๋วดำได้ไหมมันเกลือไปเยอะแล้วอะขอแบบเฉิดฉายจากนี้บ้างได้ไหมให้มีกำลังใจเล่นต่อไปเถอะ ตอนนี้แม่งหมดแรงจัดละกดไปมาปั๊บออกเป็นเพชร กูไม่เหลืออะไรละ ชีวิตนี้ มีใครให้เกลือกว่านี้บ้างไหมวะ อู้ท้อชีวิตจัดเปิดอะไรก็ไม่ได้เปิดไอ้นี่ก็ได้เพชร เผลอๆเนี่ยหมุนกงล้อแม่งได้ของป้องกันอีกสภาพ รอลุ้นแล้วกัน นั่งรอเนี่ยรอเงี้ย รอไปก่อนเถอะ อ่ะโอเค20 อันเศษของทองเปิดเลย เกลือไปเยอะแล้วขอดีหน่อย เสื้อขอโจมตีความไวไปใส่ตัวอื่นเพราะว่า อยากได้โจมตีความไวของม่วงที่ฟุใช้อยู่อะอยากใช้ต่อไปก่อน ออกมาเป็น HP HP กูจะรั่ว กระสอบทรายโดยแท้ เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันครับคนแรกรอเลยฮะโหท็อปมันตึงกันจังคิดถูกแล้วแหละที่อยู่นี่นะที่บิดไปใช่ไหม ดูพี่3 วันซีรอนว่ามันเกิดอะไรกับชีวิตพี่บ้างเป็น3 วันที่ผัดเปลี่ยนผันชีวิตพี่เยอะจริงๆไม่คิดว่าจะเกลือขนาดนี้มาก่อน ไม่ได้มาดูนานเห็นชื่อคลิป Day 2ก็คิดในใจไอหมอนี่มาเริ่มใหม่อีกแล้วเหรอเริ่มท้อแล้วตอนเนี้ย ผมควรไปเล่นเซิร์ฟไหนดีครับนะเซิร์ฟใหม่ล่าสุดนะครับดีสุดละถ้าเกิดว่าเราพลาดเซิร์ฟแบบว่าไม่ได้เล่นหลายวันในเซิร์ฟเก่าๆอย่างเงี้ยควรจะไปเซิร์ฟใหม่นะ มาแล้วครับพี่กี้เกลือไม่ต่างกันครับวันนี้กลางไหมวันนี้พี่ว่าพี่เละจริง นารูโตะ รับเพื่อนหน่อยครับชื่อแมวเหรอโอเคแล้วพี่เคลียร์เพื่อนที่ไม่ on แล้วรับนะฮะไลฟ์กี่โมงครับพี่เดี๋ยวไลฟ์ตอนเย็นประมาณ6 โมงผมเป็นแรกครับ ตามตลอดนะครับขอแสน sub ไว้นะสาธุน้องชายนานไหมเซิร์ฟนี้3 ปีหรือ3 วันเดียว พี่กี้ฟูบุกิ เบามากโดนผมตบผมชื่อมาร์ช F1 โดนพี่ตบพี่โดนตบเยอะ รอโซโล UR เลยครับ25010 OPM เหรออันนี้อันใหม่เลยครับโค้ด ผมเกลือมากครับพี่3 ID ได้ตัวจำกัดซอมบี้แมนโบรอสเมลมูนไนท์งอมแล้วพี่ได้อะไรดูสิ พี่ไม่เล่น620แล้วเหรอครับเดี๋ยวไลฟ์เย็นนี้620เลย รอไปเล่นเซิร์ฟ635ครับพี่รอ run เซิร์ฟอะไรเหรอ635เลขสวยเหรอ ในเนื้อเรื่องโคตรพระเจ้าอ่ะตัวไหนพี่ก๊อตนะ30ใบ3 SSR กาโร่นกโกริบาสยังได้เล่น ผมตามใครไม่นานเลยครับพลัง 50K ทำไมน้อยจัง ดีครับ2ตัวเลยจริงเหรอแล้ววันนี้ยังดีอยู่ไหม เหมือนพี่ก๊อตด้านน้ำหนักอสภาพไปซูซี่ พี่รับ add ผมหน่อยครับชื่อไซตามะซี่โอเค ผมวันนี้สุ่ม30ใบได้โกเคสึฟินิกแมนภูริโอ้ยโกเคสึกับฟินิกแมนดีนะเดี๋ยวในกระป๋องในไอ้นี่ตั๋วม่วงไปเอาลูกแก้วโกด้วยโอเคเลย พี่บิดแล้วอะเกิดอะไรขึ้น620พี่ดวงยังดี630พี่เอิ่มจริง630พี่เละจัด ล่าสุดตั๋วม่วงไปหมดละ ผม K1 พี่ครับรับ add ผมได้ไหมครับได้นะขอเป็นเพื่อนมาเลยครับเวล32ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับวันนี้น่าจะจบประมาณ38 39นะเธอเป็นสายฟรีอะ เกลือพี่สุ่ม130ใบออกอะตอมิก2ตัวชอบซอมบี้แมนฟินิกแมนโจซีเกลือจริงอันนี้630กิวรักเดียวเข้ามาได้นะครับและกิวไหลใจเข้าไหนฮะ 620ของเราดีกว่าจริงซูดี้แม่งกลับ620นี่เปล่าวะ พี่กี้ครับรับ add หน่อยครับชื่ออเล็กซ์ผมได้โก ผมช้า1วันกับไม่ได้ติด top เซิร์ฟแล้วเล่นเอาสนุกครับพี่รับ add ผมหน่อยครับโอเค พี่ครับใครใช้คอไหนดีครับระหว่างซอมบี้แมนกับเด็กนะฮะใช้ซอมบี้แมนดีกว่านะมีฮิวเลือดให้ในทีมด้วย ผมดูเลยคนมีแฟดเติมแน่พี่กี้โดนแน่นอนกลางเดือนใช่ไหม ช่วยผมด้วยครับผมโดนระงับผมต้องทำยังไงครับลองเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตดูก่อนนะเผื่อใช้ได้ พี่ดวงเกลือผมดวงดีสุ่มได้หน้ากากหวาน V2 นะโอ้โหอิจฉาเลยวะพี่กระสอบชัดๆว่าจะตามไป630แต่ดูพี่แล้วอยู่629เหมือนเดิมดีกว่านะ <laughs> มันเกลือเละเทะวะ ใครจะอยู่ก็อยู่อะกู